ไอ้ลูกเพชร
นี่แล้วเหรอ
มันปลอมตัวแม่
ไม่แต่งก็เหมือนแล้วนะ
ผมได้ออกไปหางานทำไปเจอตาแก่ๆคนหนึ่งเขาชื่อว่าตาลาตองจ้ะ เขาพาผมไปเป็นทหารเขาบอกว่าถ้าเกิดทำงานที่นี้สำเร็จได้เป็นแม่ทัพเขาให้ผมไปสู้กับไอ้ขุนพลกระดูกเหล็กมันทำร้ายผมมาแม่
มันเป็นใครลูกบอกแม่มามันเป็นใคร
มันชื่อว่าไอ้เริงชัยครับแม่ มันเนี่ยมันฟันผมมาเนี่ย
ไอ้เริงชัยมึงทำลูกกูไปลูก
ไปไหนอ๋ออ๋อ
แม่จัดการเอง
อ้าวเฮ้
แผลอ๋อแม่แม่แผลแผลใจเย็นก่อนแม่ อ้าวเฮ้
ติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ย้อนกลับมาภายในราชฐาน ของอินทบัต
ไม่รู้ว่าไอ้ลาตอง ที่จะตัดหัวไอ้เริงชัยมาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอเดชะพระบาทศึกครั้งนี้กระหม่อมฉัน ไม่สามารถตัดหัว ไอ้แม่ทัพเรืองชัยได้พระเจ้าค่ะ
มึงตัดหัวมันมาไม่ได้เหรอวะ
กระหม่อมฉันสมควรตาย
มึงรอก่อน ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับคณะเจ้าของรางวัลนะครับ
แต่ในศึกสงครามครั้งนี้ มีเด็กหนุ่มนามว่าไพรวัน ฝีมือดีที่ไปร่วมรบกับหม่อมฉันมาแต่ก็ไม่สามารถสังหารไอ้แม่ทัพเรืองชัยได้กระหม่อมฉัน หมดปัญญาพระเจ้าข้าฟาบาท
มึงเอาใครไปรบวะ แล้วมันอยู่ที่ใด
ป่านนี้
มึงนำมาขึ้นเฝ้ากู
ไม่รู้มันจะเป็นเช่นไรบ้าง คงได้รับบาดเจ็บไป
แม่นะ แม่รอพอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปกราบทูลพระองค์ท่านก่อนแล้วเดี๋ยวผมมารับแม่นะ
ได้ลูก
เฮ้ยไป
มึงนะมึงไอ้ลาตอง
มึงก็เดินติดกูจังเลยหมาก็เห่าให้เกลียวเลย ห่างเลยสิ เอาดิเดี๋ยวหมาวางก็กัดเอาหรอกเนี่ย เอาไม่ใช่พี่ลงมา โอ้โหหายไปไกลๆเลย นั่งคิดไป
ครับ
อ้าวเฮ้ยอยู่นี่นี่
เอ้า
โอ้โห
ไอ้หนู
ตา
มาไงลูก
ถามได้มาไงหนีเอาตัวรอดไม่ตายก็บุญแล้ว
โอ้ตาก็ห่วงตัวเองเหมือนกัน
เออ
นี่ระบาดเจ็บตรงไหนมาหรือเปล่าเนี่ย
จะโดนฟันมาสิเนี่ย
และลิงมึงยังอยู่ไหมนะ
ดู
เออโชคดีนะลูก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ไอ้นม มึงเป็นใครวะเนี่ย
เออก็หม่อม
อย่าบอกนะมึงเอาไอ้เด็กตัวแค่นี้ไปลบเนี่ย
นี่นะพระเจ้าข้าไพรวัน
ก็หม่อมนามว่าไพวันพระเจ้าค่ะคนที่ไปสู้กับตาลาตองเนี่ยแต่ก็หม่อมสู้ไอ้เริงชัยไม่ได้มันเก่งเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
เจ้าเนี่ยยังโชคดีที่รอดกลับมาได้แม้จะมีสัมภเวสีตามตัวเจ้าก็ตาม ไม่ใช่บอกเขาดิ
ก็หม่อมฉันอันนี้ไม่ใช่ผีก็หม่อมฉันคนดีตะกรวดคุ้ม
ไอ้นั่นตะกรวดเหรอ
ยิ่งดึกยิ่งเฉาะเลาะ
ตะกรวด เออ เอาละข้าขอบใจเจ้ามากแต่ว่าไปรักษาเนื้อรักษาตัวก่อนไป
แต่ขอเดชะเอ่อการกลับมาครั้งนี้กระหม่อมฉันมีคนสำคัญคนหนึ่งที่จะมาแก้แค้นแทนกระหม่อมและก็พระองค์ท่านแล้ว
ใครล่ะ
เป็นแม่กระหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
แม่มึงขนาดมึงยังสู้ไม่ได้จะเอาแม่มาสู้
เอ่อ พระองค์ที่กระหม่อมฉันเก่งก็เพราะว่าแม่สอนให้แล้วแม่กระหม่อมฉันเนี่ยเก่งกว่าชายบางคนซะอีก
เอาเอาไปนำแม่เข้ามาไป
เอ๊ะรอสักครู่พระเจ้าค่ะตาเดี๋ยวดูแม่ฉันนะจะพาแม่ฉันมาด้วย
อืม
พาแม่มาด้วยเหรอลูก
เฮ้ยเรียกแม่เข้ามา แม่
เจ้าเรียก
แม่ไปเข้าเฝ้าก่อนเดี๋ยวผมไปทำแผลก่อนนะ
ได้ลูก
เดี๋ยวแม่
แม่แม่
แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ผมรับแม่นะนะครับ แม่เข้าเลยนะ ไม่ระวังตัวนะ
แม่
แม่
นิสัยไม่เคยเปลี่ยนจริงๆ
นะ
โอ้
นี่นิสัยมันเหรอ
ยังไม่ทันรักแม่เลย
ทำไม ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
สรุปแล้ว เล่นลิเกกับมึงต้องทำประกันแล้วมั้งเหี้ย หายหน้าลูกหน้าเมียลอยเต็มเลย
หม่อมฉันกาวิน